สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสีสันวันดี แม่เขียวเอาดอกไม้มาให้พี่น้องรับชม ต้อนรับวันใหม่ด้วยดอกไม้สีขาว มีภูมิรินมาตอมดมแบบนี้เลยค่ะทุกคน มื้อนี้แม่เขียวสิพาเข้าป่าไปหาเก็บเห็ดเผาะจ้า เก็บเห็ดเผาะ เครื่องมือของแม่เขียวก็คือคลาดนั่นเอง แต่ก่อนแม่เขียวเลาสิใช้ช้อนหรือว่าทัพพีจ้ะพี่น้อง ตอนนี้อุปกรณ์แม่เขียวไฮเทคขึ้นกว่าเก่า ใช้คาดไปเลยค่ะ เขี่ยไปเขี่ยมา อุ๊ย มาเจอเห็ดแล้ว หมู่หนึ่งหมู่บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง พี่น้องว่าเห็ดเผาะนี่เคยลาบกินบ่พี่น้อง เขาเจ้าว่าเห็ดเผาะนี่ลาบแซ่บแซ่บเด้อค่ะ อีกเมนูหนึ่งที่ทำเห็ดเผาะได้คือผัดกะเพราเห็ดเผาะว่าซั่น ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นอกจากสิแกงสินึ่งสิลวกจิ้มแล้ว ก็ยังสามารถเอาไปผัดกะเพราได้อีก แล้วก็เอาไปลาบได้อีกว่าซั่น เป็นเมนูที่รังสรรค์ขึ้นมากับคนยุคใหม่นั่นเอง เคล็ดลับในการไปหาเก็บเห็ดเผาะ แม่เขียวบอกว่าให้สังเกตเบิ่งขี้ดิน ขึ้นตุปุติปิแตกอ้อเยาะแอะแยะ นั่นล่ะค่ะ หม่องหั้นสิมีเห็ดเผาะขึ้น พอเขี่ยไปได้ดอกหนึ่งแล้วก็สิเห็นหมู่เต็มดินเลยจ้าพี่น้อง เพื่อนร่วมอุดมการณ์ในการเก็บเห็ดของแม่เขียวก็คือคุณครูค่ะ แต่ว่าอีกถุงหนึ่งบ่รู้ของไผ ของแม่เขียวมื้อนี้ได้น้อย บ่หมาน แพ้คุณครูจ้ามื้อนี้ ของคุณครูรวมกันกับของแม่เขียวก็สิประมาณ ห้าถึงเจ็ด โลจ้า ล้างเห็ดเผาะก็ล้างบ่ยากส่ำเห็ดรวมดอกจ้า มาล้างนำกันเด้อ เดี๋ยวสิให้ซดนำกัน